ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โดยชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานคร จัดการประชุมโดยได้รับเกียรติจากพันเอกสมศักดิ์เจริญชีพชัย ประธานและที่ปรึกษาอาวุโส ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายกัมปนาทน้อยพุก รองประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานคร และสมาชิกชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครเข้าร่วมประชุม ส่วนภายในงานพันเอกสมศักดิ์เจริญชีพชัย ประธานและที่ปรึกษาอาวุโส ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย กรุงเทพมหานคร กล่าวเปิดการประชุม และเล่าประวัติความเป็นมาของชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานคร ให้กับสมาชิกใหม่ได้รับทราบ ด้านนายกัมปนาทน้อยพุกรองประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าเนื่องจากคณะกรรมการบริหารชุดเก่าจะหมดวาระลงภายในเดือนตุลาคมนี้สำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อหารือกับสมาชิกทางชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหารือแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งเสนอแนวทางร่วมกันสรรหาคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ให้ดำรงตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับสมาชิกชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครให้ยั่งยืนสืบไปจึงขอเชิญชวนพี่น้องสมาชิกทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครทั้งเก่าและใหม่มาร่วมประชุมใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน
ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มีการประชุม เกี่ยวกับชมรมนะครับ ปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็เลยเรียกพี่น้องสมาชิกจิตอาสาสมทบนะครับเข้ามาเพื่อหารือ ในเรื่อง การจะหาแนวทางเดิน ไปสู่สังคมในวันข้างหน้านะครับก็ในช่วงโควิดนะครับเราอาจจะห่างหายกันไป ประมาณ2 ปีได้นะครับ ไม่เคยเจอหน้ากันวันนี้ก็มีบางส่วนที่ เข้ามาร่วมประชุมได้และยังไม่เข้ามาร่วมประชุมเนื่องจาก พิษโควิดและยังมีอุทกภัยน้ำท่วมเข้ามาพี่น้องจิตอาสาของเรา จึงไม่สามารถเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ได้